ว้าวว้าวว้าว
ขอบคุณนะครับ
พร้อมไหมจ๊ะ ช่างภาพ
โอมหาไปครับ
ไปนะคะ อ่ะรักรักกันจนวันตาย ภาพยนตร์แนวดราม่า เป็นยังไงคะเรื่องนี้
ครับ
พี่ต้นนำเลยครับพี่
โอเคก็
<laughs> ผู้กำกับเลยครับผู้กำกับ
ครับก็จริงๆเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพนักงานธนาคารสองคนนะเขาช่วยกันขโมยเงินจากบัญชีคนตายออกมาครับ
อืมก็คือลักก็คือลักขโมยถูกไหมคะ
ลักขโมยครับลักขโมยลักขโมยวันที่ตายแล้ว
อ๋อมันมีปมอะไรคะ
อ่า
เส้นเรื่องเป็นยังไงบ้าง
อืม
อ่าก็อย่างที่บอกครับว่าเอ่อเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่เคนที่เป็นคุณพ่อใช่ไหมฮะแล้วคราวนี้คุณพ่อเนี่ยเขาก็มีความต้องการที่ต้องอยากได้เงินเพราะว่าจะไปส่งลูกเรียนโรงเรียน international
อืม
ใช่ไหมฮะก็มีเรื่องความต้องการเงินด้วยริวก็มีความต้องการเงินอีกแบบหนึ่งสองคนนี้เขาดันไปพบช่องในการที่จะสามารถจะเอาเงินจากบัญชีของคนตายในธนาคารออกมาใช้ได้ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะ
อืม
ไปใช้เงินก้อนนี้ครับ
อืมพูดถึงจุดเริ่มต้นของการเลือกเส้นเรื่องนี้ค่ะมาเผยแพร่ณตอนนี้มันจากไหนคะ
ครับ คือคือจริงๆมันมันมันเริ่มต้นจากที่ผมได้คุยกับเพื่อนเพื่อนผมฮะเขาเป็นผอ.อยู่ปปง
อือฮะ
เขามา <laughs> เรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงินนะครับแล้วก็จริงๆเรื่องนี้มันมันคุยกันมาสองปีแล้วนะครับแล้วก็
เอาเหรอ มันเหมือนพวก พวกตอน
ปปงเขาเพื่อนผมเขาบอกว่าเนี่ยมันมีบัญชีแบบที่ไม่เคลื่อนไหวบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหวหมายถึงว่าบัญชีปกติเนี่ยแหละที่
ใช่ไหม ดูเหมือนว่าแบบ มันไม่แบบโหด
นอนนิ่ง
ที่มันมีไม่มีเงินเข้าเงินออก
อ่า
ไอ้บัญชีพวกนี้มันจะถูกล็อกไว้ซึ่งจริงๆมันมีจำนวนมากเลยนะครับมันเป็นเป็นหมื่นล้านนะฮะในระบบคราวนี้เงินมันเยอะมากก็เลยมีคนที่อยากจะไปเอาขโมยเงินก้อนนี้ออกมาใช้จริงๆอันนี้หมายถึงจุดเริ่มต้นมันมาจากเรื่องจริงอ่าเรื่องจริงที่มีคนจะทำแต่คราวนี้พอมันเป็นหนังผมก็ develop ไปอ่าก็เอาปมเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อเนี่ยที่อยากส่งลูกเรียนโรงเรียน international มามาใช้ด้วยครับ
พูดถึง casting เนี่ยค่ะแต่ละคนค่ะแต่ละท่านได้มายังไงคะ
ครับ อืมก็อันนี้ผมก็ต้องไปชวนพี่ๆสองคนนี้เขาเขามาเล่นนะฮะนึกถึงเขาครับผมรู้สึกว่าอย่างในเรื่องเนี่ยอ่ามันเป็นคุณพ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อที่เป็นคนที่ nice มากน่ารักรักลูก Family Man จะนึกถึงใครไปไม่ได้ก็ต้อง คุณคุณเคนครับ
อ๋อนึกว่าพูดถึงผม
อันนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน
การ
เล็กๆเขาก็ได้ฮะเล็กเขาเป็นแนวเท่ๆอย่างอย่างอย่างที่ชวนเล็กก็คือเพราะรู้สึกว่าเออเราได้เห็นเล็กในอีกบทบาทหนึ่งในอีกแบบหนึ่งเขาเป็นคนเหมือนกับเท่ๆมีความเป็น artist อยู่แต่ว่าผมรู้สึกว่าแววตาเขามีความลึกลับ เหมาะกับตัวละครตัวนี้เนี่ยครับอ่าที่สองคนนี้ส่วน ส่วนส่วนพี่ริวเนี่ยคือรู้สึกว่านึกถึงวัยรุ่นความสนุกสนานเฮฮานะครับความกวนความมันเนี่ยผมรู้สึกว่าเออริวน่าจะเหมาะแล้วก็เป็น buddy ที่ดีสำหรับเคนกับริวนี่อยู่ด้วยกันสนุกมากครับ
พี่เคนคะพอได้มาร่วมงานกับผู้กำกับเป็นไงบ้างคะ
ครับ ครับ เป็นผู้กำกับในหนึ่งในผู้กำกับในดวงใจครับ
อ่า
ใช่อยากร่วมงานกับพี่ต้นมานานแล้วแต่จริงๆก็ เขาเรียกว่าอะไรสี่สิบแปดแล้วอะเอาจริงคิดว่าจะไม่มีโอกาสแล้วไงเออก็เอ๊ะโอกาสเราอาจจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สุดท้ายก็โอกาสมาถึงครับดีใจมากครับได้ร่วมงานครับ
เออ บทนี้มันท้าทายไงบ้างพี่เคน
อ่าตัวละคร คือมีมีจุดเปลี่ยนเยอะเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการตลอดเรื่องจากผู้ชายที่เหมือนกับว่าอย่างที่พี่ต้นบอก
ค่ะ
เป็นคนดีคน nice ไม่เคยทำอะไรผิดเลยแต่ว่ามีภาวะที่บีบคั้นให้ให้เขาต้องทำอะไรบางอย่าง
อ่ะ อืม
ก็ก็เหมือนกับว่าค่อยๆจากจากเหมือนเหมือนเป็นผ้าขาวก็ค่อยๆแบบว่าขุ่นมัวไปเรื่อยๆจนจนมันมันแบบ ถอยหลังกลับมาเป็นผ้าขาวเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีพัฒนาการตั้งแต่ต้นจนจบเลย
เออฮะเออส่วนริวละลูก
ครับ
กับบทบาทนี้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นพนักงานธนาคารธรรมดาครับ แล้วก็เพิ่งจบใหม่ เราก็มีเหตุต้องใช้เงินนั่นแหละ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่า อ้าว เราก็ต้องแบบ
เออ
วางให้ให้เขาช่วยเราหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วเราก็ดำเนินการด้วยกัน
แต่ดูเหมือน
อืม
อ่า แต่ดูเหมือนใน teaser เหมือนแบบเราเป็นตัวยุยงพี่เคนนะคะ
อืมไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ผมอาจจะยุยงครับ แต่ว่าถ้าไปต่อไม่ไปต่อก็อยู่ที่เขาแล้วครับ
อ่า
อ่า
นี่
เออจะจะพูดให้ได้เลย
ก็คือไม่รับผิดชอบไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ก่อไว้
เออไม่รับชอบเลย
เออฝั่งพี่เล็กล่ะคะ
อ๋อฝั่งผมอะครับผมก็คือผมก็คือผลพวงของการตัดสินใจเหล่านี้ครับ
อืม
คือเขาเป็นพนักงานธนาคารกันอยู่ดีๆแล้วการตัดสินใจบางอย่างทำให้เขาต้องมา พบกับคนจากอีกโลกหนึ่งเลยครับก็คือน่าจะเป็นโลกใต้ดิน
อืม
ที่บทที่บทบาทนี้มันท้าทายไงบ้างคะพี่เล็กคะ
ไม่ท้าทายเลยครับผมเล่นเป็นตัวเองธรรมชาติ
เป็นคนดีใช่ไหมคะ
เมื่อกี้ยังบอกผู้ชายอบอุ่นอยู่เลย
ผมบางทีผมไม่รู้ว่าสั่งคัดหรือยังผมก็ยังเหมือนเดิมอยู่ครับครับโหดเยี่ยมนิ่งซีเรียสหนักแน่นครับครับผม
อันในทั้งสามคนนี้มีใครดีสุดไหมคะ
ดีสุดนะฮะ
ดีสุดมีไหม
โอ้โห
ผู้กำกับ
ผู้กำกับก็เป็นคนดีนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผู้กำกับเป็นคนดีครับ
ก็แบบเป็นคนดี
อ่า
แต่ว่าเรื่องราวที่จะแฟนๆจะได้รับชมนี่คือแบบเข้มข้นสุดๆแน่นอน
เข้มข้นเลยครับเข้มข้นแล้วก็จะได้เห็นทั้งสามคนในอีกบทบาทหนึ่งที่ไม่น่าจะเคยเห็นจากเรื่องอื่นมาก่อน
อืม
ครับ
ในความคาดหวังของพี่ต้นเองค่ะรู้สึกว่าอยากคาดหวังกับเรื่องนี้ไปถึงจุดไหนคะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของทุกคนนะฮะคือเรื่องบัญชีเนี่ยผมเชื่อว่าใครๆก็สามารถจะเจอเหตุการณ์เหล่านี้ได้แล้วก็ผมว่ามัน relate กับกับชีวิตของทุกคนแล้วก็สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องบัญชีมันยังมีเรื่องของครอบครัวมีเรื่องของสังคมที่เรากำลังพูดเรื่องเทคโนโลยีที่กำลังจะเข้ามาแทนที่คนด้วยมีหลายๆประเด็นในการที่เราพูดในหนังถึงแม้กระทั่งการเรื่องเกี่ยวกับค่านิยมของการ ชนชั้นกลางที่เราเราต้องส่งลูกแบบ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดสำหรับลูกๆของเราเนี่ยผมว่ามันมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นรายจ่ายส่วนใหญ่ที่เรารู้สึกว่ามันต้องทำให้ดีที่สุดและ พยายามที่สุดนะครับอันนี้คือหมายถึงว่ามันมีหลายๆประเด็นมากในหนังที่ผมรู้สึกว่าทุกๆคนน่าจะดูแล้วน่าจะ relate กันได้ครับ
มันมีฉาย ในประเทศไหนบ้างคะสำหรับเรื่องนี้
อ่าฉายหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศ ทั่วโลกครับของ Netflix มันเป็น Original Content ด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้ทุกๆที่ในประเทศในทุกๆที่ในโลกครับ
อืม เข้าไหนสิบสี่นี้ใช่ไหมคะ
สิบสี่ ตุลาครับที่ Netflix ครับ
อืม
ดูได้เลยครับอย่าลืม
ฝากนิดนึงทำไมต้องห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้
โอ้ผมว่าคืออย่างที่บอกครับว่าเรื่องราวก็ สามารถที่จะ relate ได้ประทับใจแน่นอนแล้วก็เข้มข้นแล้วก็อย่างที่บอกฮะถ้าเป็นแฟนๆของทั้งสามคนนักแสดงเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยเห็นแน่นอนครับ
อืม
มีใครจะเสริมอะไรไหมคะ เรื่องเสริมอะไรไหมลูก
ฝากหน่อยฝากหน่อย
เอ
เออ
อเอาหน่อยเอาหน่อยตรงกลางเลยยืนกลางเลยเอายืนกลางเลยเอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วเอาเร็ว
คนดีของเราเออ เออ
เอาเร็ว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 
จะฝากเหมือน
เอาเร็ว
เหมือนฝากเหมือนละครแล้วกันคลาสสิกก็พี่ต้นได้ฝากไปแล้วนะครับแต่ก็เรื่องนี้หนังของเรามีทุกครบรสชาติให้ทุกคนได้ได้ดูครับแล้วก็
ครับอ๋อโทษครับโทษครับอ๋อตกไฟตกไฟโทษครับ
มีครบทุกรสชาติ
โอเคครับ ก็ฝากเลยครับสิบสี่ครับสิบสี่ตุลาคมนี้ สิบสี่ตุลาคมนี้ก็รับรองว่าทุกคนมันแน่นอนแค่เปิด Netflix รอไว้เลย
เออเปิดร้องแต่วันนี้เลย
สิบสี่สิ
อ๋อโอเคโอเค
สิบสี่สิบสี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เกิดนิดนึงครับ
กับกับบทบาทในละครก็ถ้าเป็นไปได้ก็มองว่าจริงๆอยากเล่นหนังแต่ว่า มันก็อาจจะไม่ได้มีเข้ามาหาเราเยอะมากแบบประมาณนึงแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็อาจจะแบบยังรู้สึกไม่ถูกใจอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้คือผมรู้สึกว่าเออมัน มันเป็นเรื่องของของครอบครัวที่ผมเองผมเป็นคุณพ่อผมผมทำอะไรให้ลูกให้ภรรยาอย่างเงี้ยผมผมเข้าใจได้ถึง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 อารมณ์ของของคนเป็นพ่อแล้วก็แต่ในขณะเดียวกันมันมันมีเรื่องที่มันมากไปกว่านั้นอีกที่เราเออคือคือพูดเรื่องครอบครัวนี่แหละแต่เป็นครอบครัวที่ที่คับขันแล้วก็ <coughs> มาในรูปแบบของแอคชั่นแล้วก็ thriller ซึ่งผมว่ามันมันเข้มข้นแล้วก็น่าสนใจ
พอกลับมาครั้งนี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องรื้อการแสดงใหม่ไหมคะพี่
อืมก็ ใช่นะเพราะว่าก็เหมือนกับ <laughs> เริ่มต้นใหม่เลยเพราะว่าด้วยด้วยเขาเรียกว่าอะไร ด้วยสไตล์อะไรบางอย่างด้วยที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็บทบาทที่ที่เราได้รับคือเหมือนจริงเรื่องนี้ผมต้องแบบ คือปกติที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นผู้ชายที่เหมือนเก่ง มีความแบบว่าเหนือเหนือนิดนึงแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันคือแบบไม่ผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ จัดการกับอะไรไม่ได้แล้วก็แบบแพ้อะจริงเหมือนเป็นเราเป็น loser นี่แหละแล้วก็ มีการแบบเสียหน้าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือคือเราไปเจอกับคนที่เขาเป็นมือปืนทำอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตจริงเราเราสู้เขาไม่ได้หรอกยังไงเราก็เราก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ <laughs> แต่แต่เชื่อว่าคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ว่ามันน่าจะสอบเข้าถึงคนที่เป็นคนคนคนปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อกี้พี่บอกว่าเป็นแอคชั่นนี่มันหลายคนไม่ค่อยเห็นไม่เห็นแบบใน part นี้เนาะ
อืมแต่จริงๆมันมี part แอคชั่นแต่ว่าจริงๆแล้วผมอะแอคชั่นอะเป็นเป็นอ่าแต่ว่าผมเป็นผู้โดนกระทำไง
Action หรือกระทำด้วย
ก็ถึงบอกไงว่าว่าเราเราเป็น loser ไงเราเราเป็นหนุ่มนายแบงก์อ่ะเราเราไปสู้ใครเขาไม่ได้หรอกแต่แค่ว่าเราเอาตัวเราเข้าไปผูกพันกับสถานการณ์ที่ที่เขาจะต้องการต้องการเงินคืนจากเราครับ
มีผิดคิวไหมคะต้องต้องบู๊ที่แบบโดนกระทำ
ครับ อ่า ก็มีบ้างนะ
อืม
มีบ้างนะมีมี
บริเวณไหนคะ
อ่าคือจริงๆมีอยู่อันหนึ่งที่ที่แบบว่าเสียวๆเลยก็โอ๊ยแต่ น่าจะเล่าไม่ได้แต่ว่า
อ่า
โดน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 ที่ที่คออ่ะพูดได้แค่นี้แต่ว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยว spoil เรื่องเดี๋ยว spoil เรื่องอ่ะพูดได้แค่นี้ครับ
แต่ก็ฟิตหุ่นมาพร้อมเรื่องนี้
อะไรนะครับ
ฟิตหุ่นมาพร้อมเรื่องนี้เต็มที่เลยเออ
ไม่ไม่ฟิตครับอย่างที่บอกเราเป็นหนุ่มธนาคาร
อ๋อ
ก็ก็แบบ
มีเวลาของเราเออ
ใช่เป็นเป็นผู้ถูกกระทำฟิตฟิตที่จะฟิตที่จะโดนตบโดนเตะอะไรอย่างนี้ครับฟิตมากเลยที่โดนคนอื่นครับ
อ่ะอย่างที่พี่เคนบอกอายุสิบแปดแล้วไม่คิดว่าจะได้กลับมาเล่นอีกทำไมอ่ะพี่เคน
ครับ ทำไม
ทำไม
เออ
เออ
รอผลงานรออะไรที่แฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็นี่ไงก็รอรอสิ่งที่เราอยากทำอย่างที่บอกคือไม่ไม่ใช่ว่า เราอยากจะเล่นแต่หมายความว่าสิ่งที่เราอยากทำมันก็ไม่ได้ไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้มีเสมอมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เราเราก็เลือกอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือว่าการเลือกของพี่เคนก็คืออาจจะมาตรฐาน
ไม่หรอกเราแค่อยากทำในสิ่งที่เหมือนกับคนอาจจะติดภาพก็อยากจะให้เราเล่นในบทบาทที่เหมือนเหมือนเราเหมือนเดิมเหมือนที่เราเล่นละครก็เลยอาจจะแบบผมก็รู้สึกว่าเออเราเราเคยทำใช่เราเคยทำมาแล้วเราก็ต้องการสิ่งที่มัน
อ๋อ
ใช่แตกต่างออกไปจากบทบาทเดิมที่เราเคยทำครับ
พอได้ทำสิ่งที่แตกต่างมัน fulfill เรายังไงบ้างคะถ้าอย่างนั้น
<laughs> ใช่มันก็มันก็ฟินนั่นแหละเพราะว่าเราก็เหมือนกับว่าเราเราได้ลองอะไรใหม่ๆในในฐานะนักแสดงคือไม่งั้นมันก็จะแบบ คือเหมือนเหมือนถ้าผมเป็นนักร้องแล้วผมมีเพลงดังแล้วผมมีอัลบั้มใหม่ไปสิบอัลบั้มแล้วแต่คนยังอยากให้ร้องเพลงแรกอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อมันรู้สึกไม่
มันก็อาจจะมีคือคือก็ร้องได้แต่ว่าก็เฮ้ยฟังอัลบั้มใหม่ผมไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นถ้าถ้าจะให้เปรียบเทียบอะนะ
อืม
อ่าว่าเป็นการพัฒนาอะไรใหม่
ครับ ใช่ครับ
ผลงานเบื้องหน้าไม่ให้ติดตาม
ๆยังมีอีกไหมคะเรื่อยๆไหมคะ
เรื่อยๆนี่นะคะ
ก็มีแค่นี้แหละครับ <laughs> มีครับยังยังไม่มีก็คือหมายความว่าถ้าถ้ามีอะไรติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวก็ว่ากันอย่างที่บอกไม่ได้ไม่ได้ว่าเลิกรับงานอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ก็คือว่ารับครับ
อ๋อ
ติดช่วยช่วยติดต่อเข้ามาเลยครับช่วยช่วยช่วยติดต่อเข้ามา
หลายคนคิดว่า
เปิดเปิดเปิดรับงานครับ
เป็นละเรื่องหรือเปล่า
จริงๆอยากจะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้คือสิ่งที่เราฝันไว้ว่าเล่นปีละเรื่องนี่กำลังแบบ
อ่า พอดีเนาะ
กำลังสวยงามเลยแบบไม่หนักเกินไปแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วก็อาจจะเป็นแบบสองปีเรื่องหรือสามปีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เป็น
เดี๋ยวลองดูครับลองดูลองดูแต่ว่า
แต่ไม่ได้ว่าไม่รับงานใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับปีละเรื่องมาเลยครับมาเลยครับปีละเรื่องมาเลย
แต่เรื่องผลงานเบื้องหลังล่ะคะตอนนี้แบบที่บอกว่าวางมือวางมือจริงไหมคะ
ครับ เอ่อจริงๆก็เหมือนกับว่าคือถ้าเกิดวันหนึ่งผมมีโอกาสได้ทำอีกก็จะต้องแบบทำหน้าที่เดียวเหมือนเหมือนเรื่องนั้นก็แบบผมทำสองหน้าที่ก็รู้สึกเครียดพอสมควร <laughs> เหมือนกับว่าเรากำกับด้วยแล้วก็เป็นงานเรื่องแรกที่เราได้กำกับแล้วก็กำกับแต่เราก็เล่นด้วยอะไรเงี้ยมันก็แบบกลับมาบ้านก็พอจำได้ว่าตอนปิดกล้องก็แบบ
อ่า เหนื่อยล้าเลยใช่ไหมคะ
แบบจะไม่ทำอีกแล้วจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยหมายความว่าหมายความว่าซ้ำสองหน้าที่อีกแล้ว
อ๋อแต่ว่ายังทำอ่ะเป็นกำกับอยู่เหมือนเดิม
ก็ถ้ามีโอกาสก็ก็ทำครับ
ตอนนี้มีใครติดต่อไหมท้าบทามให้
อืมยังไม่มีนะครับยังไม่มีครับยังไม่มีครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูต่อไปครับว่าว่าโอกาสหน้าจะเป็นยังไงครับ
ถ้าเรื่องต่อไปที่จะเกิดขึ้นต้องเป็นเรื่องแบบไหนคะบอกได้ไหมคะที่แบบถูกใจเออเผื่อแบบมีนายทุนเข้ามาหา
อะไรนะวายเหรอ พูดว่าอะไรนะ
ไวถ้าไหวได้ไหมคะ
อ๋อได้ยินคำว่าวายตกใจ
แล้วถ้าวายล่ะพ่อแล้วถ้าวายล่ะ
เออแต่ถ้าวายได้ไหมคะถ้าวายได้ไหม
เออ
พอจะได้
โอ้เขาไม่อยากดูผมแล้วมั้ง เป็นวายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือผมไม่ติดแต่หมายความว่าอ่าคือ ผมเข้าใจได้เราเราผู้ชายรักผู้ชายนี่ผมไม่ติดแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า มันต้องเป็นเรื่องเป็นราวที่แบบมันเป็นชีวิตคนจริงๆมากกว่าที่จะมาแบบว่าไปอยู่ในความความจิ้นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันไม่มันไม่ใช่วัยผมแล้วไงคือจริงเอาต่อให้เป็นนักแสดงหญิงบทผมให้ไปจิ้นกับนักแสดงหญิงผมยังรู้สึกแบบแปลกๆแล้วเลยคือแบบเราแบบโตโตมากแล้วก็เป็นเป็นวัยเออถ้ามันถ้ามันสมวัยก็อีกเรื่องหนึ่งก็ผมไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไร
อืมแล้วพร้อมกำพร้อมกำกับได้ใช่ไหมคะ
พร้อมกำกับพร้อมเป็นนักแสดง
เหรอครับเอาเอาเอาอีกแล้วเหรอครับ
เอาอีกแล้ว โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ